สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีเช่นเคยครับเวลาดีเวลาเดิมประมาณหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับก็วันนี้มีล้อมือสองทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ชุดครับสี่ชุดก็จะเป็นห้ารูสองชุดแล้วก็หกรูสองชุดนะครับสำหรับใครที่ ขอบอกว่าเป็นสายล้อเงา ขอเป็นห้ารูและหกรูครับวันนี้คลิปนี้ มาแล้วครับเนี่ยตามมาดูเลยนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาเริ่มจากชุดแรกเลยครับโอ้ยเงาวิบวับแสบตาแบบนี้ เอ็น ห้า อาร์ เอส ล้อเบา Performing นะฮะล้อขอบสิบแปดเดี๋ยวมาดูเลยนะฮะ เป็นล้อมือสองนะครับคุณลูกค้านะที่เห็นเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้เดิมทีลูกค้ามามีขี้เกลือครับแต่ผมเอาไปทำสีขอบ ปัดเงาให้ใหม่แล้วครับทั้งสี่เส้นนะฮะนี่สี่วงครับสวยๆไร้รอยไร้เกลือแบบนี้เลยเพราะว่าเก็บขอบให้เรียบร้อยนะฮะก็แตกดุ้งไม่มีครับเก็บแค่ขอบแค่นั้นเองนะครับเป็นล้อ เอ็น ห้า อาร์ เอส ล้อเบา Performing นะครับก็ด้านหน้า เก้าจุดห้า เดี๋ยวดูสภาพหน่อยด้านหลังเป็นไงอ่าทั้งสี่ล้อหน่อยอ่าด้านหลังนี่คือ สิบจุดห้า นะครับโอ้โหสวยเลยนะครับคุณลูกค้านะอ่าเดี๋ยวเรามาดูยางหน่อยซิยางขนาดอะไรเอ่ย อ่าด้านหน้านะครับผมด้านหน้าขนาดยางสองสามห้าทับสี่สิบนะครับ อาร์ สิบแปด ยางปีอะไรเอ่ยนี่นี่นี่ยางอ่ายางปียี่สิบนะครับยางปียี่สิบเป็นไงเอ่ยอ่าเส้นหน้าเป็นไงครับอ่าก็มีกินบ้างครับริมริมนิดนึงนะฮะอ่ามีกินริมนิดนึงอ่าคู่ อีกเส้นหนึ่งเป็นไงครับคู่หน้า ก็เหมือนกันครับด้านหน้ามีกินนิดนึงอ่าส่วนด้านหลังขนาดเท่าไหร่ครับด้านหลัง ขนาดยางสองหกห้า สามห้า อาร์ สิบแปด ครับยางก็ปียี่สิบนะครับยางปียี่สิบนะครับอ่ายางปียี่สิบดอกยางเป็นไงครับด้านหลังดอกยางสวยนะครับอ่าเส้นที่สามผ่านครับเส้นที่สี่เป็นไงครับ อ่าเส้นที่สี่ได้นะครับผมอ่าสวยๆเลยครับผม ก็ ล้อพร้อมยางชุดนี้ครับจัดไปนะครับราคาสุดพิเศษเลยเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทพอนะครับโอ้โหว้าวว้าวว้าวหนึ่งหมื่นสามพัน บาทตจวจัดส่งให้ฟรีถ้ามีล้อเดิมเทิร์นราคาลงอีกครับอ่ะ ให้ไวนะครับนะชุดนี้บอกเลยทีเด็ดสวยมากเลยมาเดี๋ยวตามต่อห้ารูอีกหนึ่งชุดครับ ล้อเวลเหมือนกันครับ เก้าจุดห้า ด้านหน้า สิบจุดห้า ด้านหลังนะครับตอนนี้ล้อก็มีรอยบ้างตามการใช้งานนิดๆหน่อยๆครับอันนี้ล้อเดิมๆเลยนะฮะไม่ผ่านการซ่อมไม่ผ่านการแตกไม่ดุ้งนะฮะก็มี เกลือบ้างนะครับเกลือบ้างนิดๆหน่อยๆตามการใช้งานนะฮะนี่ไม่มีเบียดครับวงแรกไม่มีเบียดวงที่สองเป็นไง อ่ามีเกลือบ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะนี่นี่เกลือนะฮะบ้างนิดๆหน่อยแค่นั้นเองนะฮะนี่คือคู่หน้าส่วนคู่หลัง อ้าว คู่หลังอ่ามีแลกเกอร์ลอกนิดๆหน่อยๆนะครับก็ขี้เกลือก็มีบ้างหน่อยๆนะ ส่วนเส้นที่สี่เอ่อวงที่สี่ก็เหมือนกันครับมีเบียดวงหนึ่งอ่าวงที่สี่มีเบียดนิดนึงอ่าโดยรวมก็ถือว่าพอใช้งานครับส่วนยางวันนี้ คู่ยางเป็นขนาด สองห้าห้า ทับห้าสิบ นะครับสองห้าห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด ยางปีอะไรเอ่ยไหนมาดูเส้นนี้หน่อยสิ อ่าโอ้โหยางสดมากทุกคนยางปียี่สิบเอ็ดนะฮะนี่นี่ นะฮะศูนย์หนึ่งสองหนึ่งครับยางปียี่สิบเอ็ดไหนดูคู่หน้านี่เป็นไงเอ่ยสวยไหมอ้าวอ๋อสวยนะเส้นที่หนึ่งผ่านนะครับขนาดเท่ากันเลยทั้งสี่เส้นนะครับเส้นที่สองอ้าวผ่านนะครับโอ้โหสวยงามนะครับสวยงามเส้นที่สามเป็นไงครับ อ่าเส้นที่สามก็สวยนะครับเส้นที่สี่เป็นไงเอ่ย อ้าวได้อยู่นะครับคุณลูกค้านะได้อยู่ครับสี่ผ่านเลยนะครับนะก็ทั้งล้อทั้งยางนะครับโอ้โหบอกเลยว่า สวยจริงๆครับก็มือสองนะตามการใช้งานวันนี้จัดให้ราคาเล้าๆเลยเอาไปเพียงครับชุดละ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองครับโอ้โหว้าวว้าวว้าวหนึ่งหมื่นบาทครับห้าลูกเก้าครึ่งสิบครึ่งครับพร้อมยางปีเบียดโคตรถูกนะราคาจับต้องได้มือสองเน้นขายตามสภาพครับ หนึ่งหมื่น เท่านั้นครับมา อ่ะเดี๋ยวคนเรียกร้องมาขอเป็นหกรูบ้างนะครับอยากได้ล้อเวลจัดให้ครับชุดนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับล้อเวลหกรูหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ดครับ เอ โอ ดับเบิลยู นะครับตัวนี้เป็นอ่าล้อเวลนะครับ เก้าจุดห้า เนี่ยด้านหน้านะฮะอ่าดูล้อหน่อยด้านหน้าเป็นไง มีรอยบ้างนะครับตามการใช้งานครับตัวนี้อาจจะมีการซ่อมขอบมาแล้วนะครับที่ลูกค้าเห็นเนี่ยซ่อมขอบมาแล้วเพราะว่ามีการกลึงออกไปแล้วครับซ่อมทำสีขอบมานะครับอาจจะ เห็นเป็นเส้นๆนะครับเพราะว่าบางนิดนึงเพราะว่าลูกค้าซ่อมขอบมาแล้วครับซ่อมขอบมาแล้วนะอ่าซ่อมขอบนะฮะก็เทิร์นลูกค้ามาสภาพแบบนี้นะคุณลูกค้านะก็ เก้าจุดห้า เนี่ยล้อไม่มีรอยนะครับส่วนด้านหลัง อ่า สิบจุดห้า ครับนี่ด้านหลังคือ สิบจุดห้า สิบจุดห้า อาจจะมีรอยบ้างนิดๆหน่อยๆครับเป็นเลกเกอร์ลอกนะครับอ่าแล้วก็วงนี้ก็เหมือนกันครับอาจจะมีรอยขูดๆเบียดฟุตบาทหน่อยนึงครับนิดเดียวนะครับแต่ว่าหลักๆก็จะเป็นเลกเกอร์ลอกนะครับเพราะว่าเคยทำสีมาแล้วรอบนึงครับทำแค่ขอบนะครับดูจากล้อแล้วดูอ่าตรงนี้อาจจะทำแค่ขอบครับก้านไม่ได้ทำนะครับก็วันนี้คู่ยางเป็นอ่า Bridgestone นะครับ Bridgestone ครับ Bridgestone นะฮะอ่า เอช ที หกแปดสี่ ทู นะครับขนาดยาง สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ครับยางปีอะไรเอ่ย อ่ะยางไม่มีปีนะครับลูกค้านะยางลบปีมานะครับยางลบปีมานะครับคุณลูกค้าเขาลบปีมานะฮะยางลบปีมาไม่มีปีครับแต่ว่าดอกก็พอใช้งานนะครับคุณลูกค้านะพอใช้งานเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับเส้นแรกเป็นไงเส้นที่หนึ่ง เอาได้อยู่นะครับก็โอ้โหถือว่าดอกหนาดอกตึกเลยทีเดียวนะครับเส้นที่สองเป็นไงครับ อ่าครับได้อยู่นะครับอ่าส่วนคู่หลังเป็นไงเอ่ย สิบจุดห้า คู่หลังอ่าเป็นยางลบปีมานะครับคุณลูกค้านะเออเส้นที่สามเป็นไงครับเส้นที่สาม อ่าได้อยู่นะเดี๋ยวมาดูเส้นที่สี่หน่อย อ่าเส้นที่สี่อ่าก็ถือว่าได้อยู่ครับล้อพร้อมยางชุดนี้ก็พอใช้งานนะครับก็ถือว่า สภาพก็ประมาณสักเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับก็ล้อพร้อมยางชุดนี้เอาไปถูกๆเพียงครับชุดละ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นครับโอ้โห ว้าวว้าวว้าวหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหโคตรได้นะราคาจับต้องได้ครับก้องล้อซิ่งนะฮะแล้วก็นี่นี่เลย มาดูเลยนี่ ที อี สามเจ็ด นะครับกว้างเก้า offset ศูนย์มีคนสอบถามเข้ามาเยอะนะครับกว้างเก้า offset ศูนย์อ่าเป็นล้อ เอ็ม เค ครับ เอ็ม เค Performing ครับเป็นล้อของงานของอ่าเม้งนะครับของพี่หนุ่มนะก็ตัวนี้เป็นล้อมือสองครับคุณลูกค้านะเป็นล้อเดิมทีเนี่ย คุณลูกค้ามา turn เป็นสีน้ำตาลแต่ว่าคุณลูกค้าอยากได้สีดำนะฮะอยากได้สีดำก็ไปทำสีมาเรียบร้อยแล้วล่ะก่อนที่มา turn รอบสองนะฮะก็ อ่าสีก็เหมือนใหม่แหละครับเพราะว่าทำสีมาแล้วครับก็เนาะก็ไม่มีซ่อมไม่มีดุ้งครับแค่ซ่อมทำสีแค่นั้นเองครับสีดำเงาหยอดแดงนะครับหยอดแดงครบนะครับชัดเจนทั้งสี่เส้นครับเดี๋ยวมาดูวงที่หนึ่งวงที่สองเป็นไงครับดูทุกวงเลยนะฮะอ่าแค่ทำสีจากสีน้ำตาลมาเป็นสีดำแค่นั้นเองครับวงที่สองผ่านนะวงที่สามเป็นไงอ้าวไหลลอยเลยครับสวยเลยนะวงที่สี่เป็นไงครับ อ้าวได้อยู่นะครับคุณลูกค้านะได้อยู่นะครับโอ้โหสวยนะเหมาะกับแก่การใช้งานเลยนะครับทั้งต่างจังหวัดหรือว่าในเมืองก็ยังใช้งานได้ต่อยาวๆเลยส่วนยางครับอ่ายางอาจจะปีลึกนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นยาง Bridgestone นะครับ Bridgestone ขนาดยาง อ่าสองห้าห้าทับหกสิบนะครับ อาร์ สิบแปดครับอ่า Bridgestone เอช ที นะครับหกแปดสี่ ทูนะครับปียางอ่าปีสิบเจ็ดนะฮะนี่นี่ปีสิบเจ็ด อ่าปีสิบเจ็ดปีสิบแปดนะครับสิบเจ็ดคู่สิบแปดคู่นะฮะอันนี้ปีสิบแปดคู่หนึ่งแล้วก็ปีสิบเจ็ดคู่หนึ่งนะฮะก็มาดูดอกยางเลยเป็นไงนะปีสิบเจ็ดหนึ่งคู่ปีสิบแปดหนึ่งคู่ดอกยางก็สวยพอใช้งานครับพร้อมใช้งานเลยแหละครับอ่ะเส้นที่หนึ่งผ่านครับเส้นที่สองเป็นไงครับ แก้มสวยครับไม่มีเบียดนะครับอ่าโอ้สวยเลยแหละครับนะ เส้นที่สามเป็นไงครับสองผ่านนะฮะสามดูดูอ่า แล้วสี่ล่ะเป็นไงสี่ สี่สี่เป็นไงครับ อ่าเดี๋ยวการันตีทุกเส้นเลยนะครับว่าอ่าพร้อมใช้งานจริงๆนะครับเส้นที่สี่ก็สวยนะครับก็บอกเลยครับทั้งล้อทั้งยางชุดนี้สี่ผ่านนะครับถ้าเกิดซื้อใหม่เฉพาะล้อเนี่ยหมื่นแปดนะแต่วันนี้ล้อพร้อมยางมือสองนะครับก็เหมือนใหม่นะเพราะว่าลูกค้าทำสีมานะลูกค้าทำสีมามาให้เราทำสีให้นี่แหละก็สวยๆเลยเอาไปเพียงครับหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเพราะว่าเป็นล้อเบา performing ครับล้ออย่างแข็งโป๊กนะบอกเลยทุกคนนะก็ฝากไว้ด้วยครับชุดนี้ล้อมือสอง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับเพราะว่าหายากเกินนะเพราะว่า แบบยังไงนานๆมาทีนะก้านยกมือสองกว่าจะมาทีนะนะช่วงนี้กระแสก้านยกเข้ามาแรงนะเพราะว่า มา turn ก็อยากได้แต่แบบก้านยกนะครับก้านยกขายดีนะช่วงนี้ก็อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตทิ้งท้ายทวนสักอีกนิดนึงนะหนึ่ง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับสำหรับชุดนี้นะอ่าหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทแล้วก็ล้อเวลหกรูนะฮะชุดนี้อยู่ที่หนึ่งหมื่น ถ้วนนะฮะหนึ่งหมื่นถ้วนๆครับแล้วก็ห้ารูชุดนี้นะฮะห้ารูเก้าครึ่งสิบครึ่งอยู่ที่ราคานะครับ ราคานะฮะเพียงชุดละ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นครับโอ้โห ว้าวว้าวหนึ่งหมื่นบาทเท่านั้นนะฮะก็ชุดนี้บอกเลยใครได้ไปเหมือนได้ล้อใหม่เลยนะครับเหมือนได้ล้อใหม่เลย เอ็น ห้า อาร์ เอส เก้าครึ่งสิบครึ่งล้อเบา performing ครับชุดละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทก็ฝากไว้ด้วยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับพิกัดบางทรายนะครับอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับมาจากทางอำเภอเมืองนะครับก็จะเห็นป้ายเลนโซ่แบบนี้ชัดเจนแบบนี้เลยหรือว่า ถ้ามาจากในเมืองก็จะผ่านทางนี้ก็จะเห็นป้ายปั๊มปตทหรือสังจุดสังเกตเดอะฮักยักษ์เขียวนะครับหรือเราจะมีธงดีสโตนอยู่หน้าร้านฝากสังเกตเดอะฮักยักษ์เขียวนะครับแสดงว่าท่านมาถึงแล้วถ้าเกิดว่าเห็นเดอะฮักยักษ์เขียวร้านเรานะครับก็สังเกตได้ตั้งแต่ไฟแดงนู่นหรือว่าตั้งแต่ขนส่งต่อไปขับขี่ได้เลยครับวันนี้ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบางคนเห็น รีวิวแต่ล้อมือสองมือหนึ่งเราก็เพียบนะครับมือหนึ่งมือหนึ่งลูกค้ารู้อยู่แล้วนะครับลูกค้านะมือหนึ่งผมมีทุกลายอยู่แล้วลูกค้าเขาทราบกันดีอยู่แล้วว่าอยากได้ลายไหนมันก็มีนะมือหนึ่งนะแต่ที่สำคัญที่รีวิวเฉพาะมือสองเพราะว่าเปิดช่องทางให้สำหรับคนที่ งบน้อยแต่ราคาย่อมเยาครับก็ฝากไว้ด้วยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะมือหนึ่งเป็นที่ทราบกันนะครับว่ามือหนึ่งซื้อร้านไหนก็ได้ครับแต่มือสองต้องมาร้านนี้ครับของดีราคาถูกฝากไว้ด้วยครับก้องล้อซิ่งชลบุรีครับสวัสดีครับ